ไปเลย ชิล
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีก่อนเลย
แม่ <laughs> แม่แตนใจเกินร้อยเด้อค่ะ
ครับ
สิพามื้อนี้สิพาลูกชายไปเบิ่งอั่นสวนกัน
บ่ค่อยได้กลับมาบ้าน
เออเพิ่นบ่ค่อยได้เข้ามาบ้านแล้วบ่ค่อยได้ไปเบิ่งแหมค่ะก็เลยบัดนี้
อันนี้แวะมาเอาเสื้อผ้าครับ
อ่า
ก็สิเดินทางไปโคราชต่อ
อ่า
พอดีท่าอาร์ต
อ่า
ธนากรอยู่ แม่สิพาไป โอ้ โอ้ ไปทางใด
ไปสิอ้อม
ลงทุ่งบ่
แม่นสิพาไปลูกไปเบิ่งสวนหม้องเพิ่นจักเที่ย
อืม
คันมาก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดแหมค่ะ แม่ก็ไปซื้อปลามาลงไว้หั่นประมาณยี่สิบกว่าถุงนี่ล่ะ
โอ้ นี่เพิ่นเอาดินมาลง
ครับเพิ่นเอาดินมาเทรอบศาลน้ำมันมันก็ลงยากแต่ว่าลงนี่ว่ามันขาดเป็นโศกเดะ
เออ
ขาดเป็นโศกจึงเบิกลง
มันก็ไหลออกมานี่
เออมันไหลออกมาลงมาน้ำที่ใดมันสิไหลขึ้นโพนไหลลงลุ่มพู้นตั่วทางเรามันสูงกว่าอยู่แล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับ
ค่ะ
มื้อนี้แม่สิพาเลาะ สิพาไปเบิ่งหยังแหน่
มื้อนี้ สิพาไปเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ไปเบิ่งอั่นปลาค่ะ แม่เป็นคนละขับเดะบ่ให้ลูกชายขับจักสิพาลูกไปตกถนนไส
อืมแม่ครับ ช่วยกดแชร์กดไลก์ด้วยนะครับ
อืมฝากแหน่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลก์กดแชร์ของแม่ช่องของแม่แตนใจเกินร้อยนะคะอืมโดนๆลูกมาก็จั่งได้เฮ็ดเที่ยจั่งได้พี่น้องก็จั่งได้เห็นได้เบิ่งค่ะ
โอ้ขายที่ดินแปลงนี้ อันนี้ของ ของผู้ใด
ของอาจารย์สวยบัญชีแม่ลูก
อืม
ที่เป็นนั่นอยู่บ้าน
อ้าสิบ่ขายแพงพะโล้ติ
จั่งว่าเพิ่นล้อมรั้วแล้ว
โอ้ อันนี้รื้อแล้ว
รื้อแล้วเขาจะกลับเขายับเข้าไปทางในวางห้วยหน่อยก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่แหละบางหนึ่งหั้นหน่อยผู้ใหญ่บุญน่ะ นี่แม่อยากได้ดินมาลงใส่หม้องนี้หม้องเราเลี้ยวรถมันยากมันเป็นขุม
อืม
เนี่ย อยากเอาดินกับหิน
โอ๊ยเทโลด อันนี้หมดบ่พอหมื่นดอก
อืม
เทปูนก็ดาย
อืมแม่ว่าสิเท เทนี่ให้เขาได้อั่นเลี้ยวรถ รถเรานี่แหละเลี้ยวมันต่ำบ่รถบัสอะห่าลางคันมันก็ติดคา
เออ นี่แม่พามาทุ่งครับ
นี่ทุ่งนาเดะค่ะมา
มาสวนมาสวนบ่ บ่
สิไปสวน
เป็นสวนติดบ้าน
อ่าสิไปสวนติด ติดหมู่บ้านว่าซั่นเถาะไปซื้อไว้แล้วเพิ่นก็บ่ได้ค่อยมาหน่อไม้ก็หลายอยู่ช่วงว่าหั้นแต่ว่าแม่สับเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้สองถังดำแล้ว
อันนี้ก็มื้อบ่อยู่ก็มีพี่น้องไปลอยเอาอยู่เดะ
มื้อวานเขาก็ไปเอาแล้ว ไปเห็นแต่รอย
ติ
เออ
ไปสับหน่อไม้
แม่น
เออแบ่งเพิ่นกินนำ
แต่ว่าเอาบ่หลายดอก เอาหน่อเดียวหนึ่งดอกหว่า
อันนี้ปลาไหลไผ ปลาไหลหมู่บ้านบ่
แม่นปลาไหลของหมู่แม่บ้านเขาเจ้าคือบ่มาตัดดู
โอ้ ป๊าด แสดงว่าที่สาธารณะฮอดพี้เลยบ่
ฮอดพี้แล้วฮอดหม้องปลาไหลนี่ล่ะนี่
อืม โอ้ ได้เป็นงาน งานครัว
อืม
ที่ดินหม้องนี้ก็สิขายบ่แม่
แม่นน่ะเพิ่นสิ
อืม ครับ ของเรามีที่อยู่ อยู่ซอยนี้นำเดะ อยู่นี่ซอยนี้สองไร่ครับ แต่บ่เข้าไปดอก เข้าไปยาก
บวกแต่น้อง
นี่ งามบ่ครับ เพิ่นดำนาแล้ว
หมาอยู่ไล่มันบ่
อย่าไล่เด้อ
อ่า จ้าไปบ่มีทีบ
ไปบ่มีทีบเดะนี่ <chuckles>
ไอ้ตอนกระเที่ยวทางนี้มื้อล่ะค่ะเวลา
อันนี้เพิ่นก็สิขายแม่นบ่
เวลาแม่
เรือนหลังนั้น
นั่นเพิ่นว่าสิขายมันก็สิขายเวลาลูกบ่อยู่ก็ออกมาเที่ยวก็มาทางนี้ล่ะมาเที่ยวปลาเข้านาเช้าแลงมันความจริงมันได้ยินเสียงที่แล้วมันสิมาปาดคอถ่าแล้วเด้ปลา
อืม เดี๋ยวพี่น้องอย่าฟ้าวออกไปไสนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวมันเป็นจำอัน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวน สวนปลา
สวนก็รกรกดอกมีแต่ป่าหญ้าแต่ว่ากอไผ่มันก็หลายอยู่
หญ้าตั่วมันยามฝนเนาะ
อือ
ป๊าดแม่
บอก
หัวฉิงไคเพิ่นคืองามแท้
ของเราก็งามคือกัน
สวนพู้นน่ะ
ของป้ามอนพู้นน่ะเพิ่นดำนาอยู่เห็นบ่
รก
<laughs> โอ๊ยมันเป็นตายากแท้ <laughs>
เอ้า เพิ่นคือบ่เอารถลงมาไถ
เอามันไถบ่ได้เดี๋ยวมันลงน้ำหลายแล้วเทิงมันก็
ดำจั่งใดหั้น
เสียดายข้าวเสียดายกล้าข้าวเขาเจ้าหว่านแล้วเดะนั่นมันเหลือมันน้ำท่วมมันตายบ่เบิด
อ๋อ
นี่ไร่นี่ยังบ่ทันได้หว่านจักเทื่อนี่ล่ะบักทรายตกรถอยู่นี่ล่ะ <laughs> กิ้งคุรุไปฮอดพู้น
ขายอวน อันนี้ก็สิขาย
อืมมีแต่หม้องสิขายล่ะบ่มีหม้องสิจ่งไว้ดอก
อืม
อันนี้เด้หม้องแม่ใหญ่นั่นว่าสิขายเราอยู่นี่เพิ่นได้ขายไปที่
เลาขายบ่ โอ๊ยแต่สมัยใดแล้ว
อยู่กาฬสินธุ์
เข้าไสเข้านี่บ่
แม่น
ถึงสวนแล้วครับ
ถึงสวนแล้วค่ะ
คิดฮอดบ้านเราเนาะ
บัดนี้
เออ คิดฮอดอั่น ท่าอ้ายอาร์ต อาร์ต ธนากรนอนบ่ทันได้หลับบ่ทันได้ตื่นอยู่ โอ๊ย ใส่กางเกงขาวมาอย่างดี
บ่อยากรอดแล้วย่างไปเขาทางเจ้ารอดหัวบ่ได้เจ้าย่างไปเขามุมนั่นไป
มุมใด
มุมนั่นล่ะมุมสวนนั่นชื่อแม่
มารกแท้แม่ โอ้ นี่เด้เห็นแม่หน่อไม้ไหม
เออน่ะหน่อไม้อะ
พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่ <laughs> ใส่กางเกงขาว ป๊าด ผู้ใดอึดหน่อไม้กินมาหาแม่แตนนะครับ พู้นน่ะ หน่อใหญ่แท้วะแม่
ทั้งในก็หลายแต่ว่าเขาไปบ่ได้ดอกเจ้าเปียกน้ำสับอ้อมดีว่าหันบักลางหลายเลยก่อสร้างราก
อืม อืม ใส่ปลา
เดี๋ยวหัวอาหารมันเปิดมันนี่เสียงมัน
เดี๋ยวเรามาดูปลานะครับ
พี่พี่พี่มากเหมือนงานแค่แดดลงอีกแล้วมันมัน เห็นว่าพุ่นมันมาทั่วขาเนี่ย
อืม ป๊าด แม่หน่อไม้มีแต่พู้นน่ะ
เออน้องใหม่หลายอยู่
แต่หน่อ มันเป็นหน่อไม้หวานบ่
น้องใหม่กินซุ้งไหมเบิ่งปลาตะเพียนดีลูกนี่
อืม
นี่ปลาตะเพียน
ปลานิลก็มีนะนี่นะ นั่นปลานิลหางแดงแดงปลานิลน่ะ
มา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 เด้อลูกเด้อมามาเจียอีกแล้วหมุนรอบของ
<laughs>
ปลาตะเพียนขึ้นขึ้นดีเลย
หน่อไม้แม่คือสิเอาเมือหมด
ใส่ท้ายรถนี่แหละ
เปิดสักสองสามปั๊มก็สบายแล้ว
อืม
อนาคตเติมน้ำมัน จะลดลงแล้วรถไฟฟ้าจะมาแทน
นี่แม่พี่น้องดูแลปลาแม่แตนปล่อยไว้
เออ
ประมาณยี่สิบถุงค่ะแต่ว่ามันก็บ่มาเบิดเช้ามาว่าไม่เกียแล้วไม่อิ่มมันก็บ่มา
อันนี้ สวนอยู่หม้องนี้สองไร่กว่าครับ นี่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงคือกันเดะพี่น้อง อยู่ อยู่ในหมู่บ้านเลยสวนหม้องนี้ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านคน ติดกับ ติดกับรั้วมหาลัย แปลงนี้นะครับ สองไร่กว่า โอ้ แม่ผมสิย่างเข้าไปได้หั้นบาด
ไปบ่ได้หรอกมันเปียก
เออ ใส่กางเกงขาวมา แม่ถือไปติล่ะ ถือไปพาเพิ่นไปเบิ่งหน่อไม้แม่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่แตนถือกล้องไป อย่าลืมส่งดาวนะครับ <laughs> ปลาหยังนั่นปลานิลปลาตะเพียนปล่อยไว้ถ้าเลี้ยงลูกน้องครับ เดี๋ยวอีกเดือน เดือนหน้าลูกน้องก็เข้าซ้อมแล้วก็สิได้กินพอดี เบิ่งเพี้ยหน่อไม้ เอ้า อันนี้ ถือกล้องไปส่องใส่กอไผ่นี่ล่ะบรรยายไปนำเนี่ย
แล้วบัดนี้แม่แตนสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้ บ่เคยถือกล้องเบิ่งเจ้าของจักเที่ยบ่เห็นดินี่ มันฝนลิ้นลูกเขามานำบ่ได้เพราะว่าเขาแต่งตัวสิไปโคราชแล้วไหมค่ะ ก็เลยบ่ให้ลูกเขามานำมันสิเปียก เออผู้ใดเบิ่งแม่แตนนี่เนี่ยก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะ มันหกบ่มีผู้มาเฮ็ดสะอาดให้ไหมค่ะ คนงานก็ไปนำวงเบิด นี่ค่ะหน่อไม้ เห็นบ่ค่ะพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้แม่แตนนี่ มันกำลังสิเกิดบักหลายค่ะ นี่ก็หน่อไม้ค่ะเพิ่นน่ะ ศพลบอยู่นี่แต่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ แต่หน่อใหญ่ๆ แม่แตนพามาเบิ่งเกาะป่าเด้อพามาเที่ยวป่ามื้อนี้ แม่แตนมาซุมื้อเช้าแลง หน่อไม้ อยู่น้ำกลางๆมันก็มีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ หน่อไม้ ให้คนมา ลอยเอาก็มี เพราะว่าบ่มีผู้มาเฝ้านะ ก็เจ้าอยากก็เจ้ามาเอาไปกินโลด หน่อหนึ่งโกโดอยู่นี่ มีสุกอพี่น้อง กอไผ่มีสุกอหน่อไม้แม่แตนมีสุนอสุกอเลย กำลังสิขึ้นก็มีค่ะกำลังสิขึ้น หลายค่ะ กอฟางกี่หางหลาย ทางฝั่งหนองที่แม่ปล่อยปลานี่แหละ แต่หน่อไม้เด้อค่ะนั่นน่ะ หน่อไม้ ผลปรุดปริดอีก ปลาดหลายอีหลี อืม น่ะ หลายอีหลีเลยแต่หน่อไม้ เพิ่นให้ก้อนนี้ก็พูนน่ะ แม่แต่ว่าจะมาสับไปต้มไว้ถ้า แกงให้ลูกเต้ากินอยู่จักหน่อยมันสิสูงกว่านี้มันสิบ่ได้เนื้อไหมคะมันสิโกน มันเป็นไม้กินซุ่งแล้วก็เพิ่นปลูกไว้ นายบอยเพิ่นแล้วมาซื้อ สองสามเดือนที่ผ่านมาน่ะค่ะมันก็ ก็เลยเป็นว่า เจ้าของมีหน่อไม้บาดแต่กี้บ่มีแต่ซื้อกิน แต่กี้มีแต่ซื้อหน่อไม้กินกับพี่น้องฝากมาให้ บัดนี้มีเป็นของเจ้าของแล้วค่ะ ขายอยู่ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งแยงหมอลำใจเกินร้อยมาตลอดก็ได้ ให้เงินให้คำมาก็บ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นดอกค่ะ บ่ได้ไป เที่ยวกินเหล้าเมายาหยังดอกลูกชายก็ได้ดีอยู่ ซื้อสิ่งที่มัน เจ้าของบ่มีแล้วก็อยากมีเนาะ แนวอั่น พ่อแม่พาเกิดมาทุกข์ เราก็มาค้ากำปั้นหล่อนๆผู้เดียวแล้วนี่ล่ะ ก็เลยแม่ก็เลยพลอยสบายไปพร้อม ตะกี้พาลูกลำบากคักเด้พี่น้อง เวลาส่ำนี้คืออยู่ทุ่งอยู่ท่าแหละเด้แม่น่ะ ไปดำไร่ดำนาไปรับจ้างกับพ้อง ไปหาลูกดิบัด ทางคุณบ่ไปดอกโคกคัก ออกไปบ่ได้ ปาดสองกออยู่หั่นบักหลายบักคักเลย กอละหกเจ็ดหน่อ จัก บ่ได้ล่ะ
พื้นที่แปลงนี้คุ้มอยู่เดะ
คุ้มแล้วได้ <laughs> กอไผ่บักหลายแม่งมักอยากได้กอไผ่อยู่แล้ว
กอไผ่เขาเจ้าเป็นยี่สิบสามสิบกอแหม
คุ้มแล้วได้กอไผ่บักหลายแม่งมักอยากได้กอไผ่อยู่แล้ว
อืม
ต้นกล้วยก็
ยูทูบเบอร์ใหม่ถือกล้องเองพร้อม <chuckles>
ตามน้ำใหม่อยู่
สวน สวนแปลงนี้ อั่น จริงจริงผมซื้อไว้แต่ตั้งแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าจ่ายเงินเพิ่นบ่ทันได้หมด เพิ่งจ่ายเพิ่นหมด <chuckles>
เขาก็ได้โดน
อืม นี่ครับเพิ่นก็ ก็เป็นแบบสวนอยู่ติดหมู่บ้านเลยครับ มีกล้วยมีอิหยังปลูกไว้เรียบร้อย
มีกล้วยมี
ต้นตะขบนี่เพิ่นปลูกไว้หลายแท้
เพิ่นปลูกอัน
เอาถิ้มซะเด้อแหม
ตะกี้เพิ่นปลูกผักหวาน เพิ่นให้มันเป็นพี่เลี้ยงผักหวานแต่ว่าผักหวาน ยังแต่ต้นอันนี้บักอย่างงามเด้อไม่แขวนอูไว้นอนเขามื้อเดียว
แม่มาเอามันเด้อหน่อไม้ พี่น้องเอาหนีหมดเดะนี่
สิมาเอามื้อนี้ล่ะ
กอไผ่ประมาณสี่สิบกอ มันเป็น หน่อไม้ หน่อกิมซุงติ เออ มีแต่หน่อใหญ่ใหญ่ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลย มหาลัยก็อยู่นี่ นี่เป็นเส้น เส้นถนนรอบหมู่บ้าน อยู่ก่อนฮอดบ้านพักหมอลำอีก แต่ว่ามีศาล นี่ครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน นี่เป็นหมู่บ้านจัดสรร ตามแนวมา นี่ครับ บ่กลับ เมือบ้านเรา รออ้ายอาร์ต บ่อยากให้ไปค่ำแหม เพราะมันเล่นตะวัน
ไปค่ำมันก็ฟ้าวเฮ็ดหยังก็บ่ได้เออ
ไปต่อ
กลับบ้านเด้อค่ะเด้อบัดนี้พี่น้อง ถ้าลูกเบิ่งสวนลูกก็บ่ได้
เสียงแตกครับ อืม เสียงมันเป็นหยังจั่งแตกบุ
บ่ ถือว่าดีเดะร้องมาเบิดปีฮอดก็แตก
เสียงเป็นหยังจั่งแตกบุ
พักผ่อนบ่เพียงพอ
บ่แม่นนี่แหม เสียงโทรศัพท์เรานี่แหมแตก
โอ้ มันถูกอิหยังมันเป็นอิหยัง
เสียงบ่ชัด โอเคครับ แค่นี้ล่ะเนาะนะฮะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อฝากเด้อฝากไอ้
ครับ ฝากติดตามช่องแม่แตนด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องแม่แตนแม่ลำใจเกินร้อยเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวร้อน แพ้พระแม่พามานะ เขาเจ้ากำลังลกกล้า
<laughs> มาน้องค้าแล้ววะละตี ราคาเป็นแบบนี้งามราคาใหญ่ดินี่เพิ่นมั่งไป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 หลายอยู่ดิอันบ้านหลังนี้นั่นหมู่น่ะละจ้าที่มาดูแลมาทำความสะอาดอะลิดิ
ติ อืม
อืม
มันอั่น มันบ่แม่นที่ทั้งหมดเดะ ที่อ้อเจาะแต่ส่ำเรือนหลังนั้นเท่านั้นเดะแหม
เออที่ พ่อบิดเงินไปฮอดหันแม่กกพิก้าอ้อมมานี่แหม
ปกติแล้วเออ
อืม
น้ำมันเข้าอันนี้รึใดบุ เจ๊เจ๊
แหม ย่าน
อย่า อย่า
แล่น
โอ้ หมาเรือนนี้แหม
มาเนี่ยเนี่ยค่ะยังของมันออกมาแต่เว้ยขึ้นมานั่น
บ้านสวน
ว่าคันแข็งแรงคือว่าแม่ซื้อแล้วไหล
ติ
อืมงามเอามาตำบ่ได้หน่อยดิแม่เมื่อยคือไอ้คนนี่ก็ดำมาให้แม่งามเลย
อันนี้เป็นทางลัดออกมาทางทุ่งซื่อเดะครับ จริง ๆ อั่น บ้าน
ก็บ่ไกลปานนี้ไกลไกลอยู่
บ้านเราบ่ได้ออกมาไกลหมู่บ้านเดะ อยู่
นี่ออกมาทางตรงพาลูกออกมาทางตรงซื่อทางไปหน้าอีกแปลงหนึ่งจ้าทางนี้ไปหน้าอีกแปลงหนึ่งสิติดถนนเส้นนี้เลย
ติดบ้าน อา
สิติดถนนเส้นนี้เลยไปอีกบ่ไกลก็ฮอดหน้าไปไปทางนี้สิบสามไร่ค่ะ
เออ อยู่หม้องนี้สิบสามไร่
ซื้อ จ้า
ติดถนนเส้นเดียวกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้ซื้อ แต่ซื้อแต่โดนแล้วแม่นบ่ เนี่ย
แม่นค่ะอันนี้ซื้อแต่โดนแล้วสามสี่ปีแล้ว
แปลงนี้ซื้อแต่โดนแล้วนะครับ
ประมาณสามสี่ปีแล้วล่ะค่ะ
จนเป็นหลายปีแล้ว โอ้ บ่แม่นห้าหกปีแล้ว
อืม
ห้าหกปีแล้ว สิบสามไร่หม้องนี้
ค่ะแต่ว่าเป็นของเจ้าของนาเจ้าของนาเก่า
เออ
เจ้าของนาเขาเจ้าก็เฮ็ดแบ่งกันแบ่งกันเก่าค่ะ
นาดอนข่าผู้ใด แม่ให้ไผเฮ็ด เฮ็ดเอาติ
นาดอนคาให้พ่อโกเฮ็ดกับนายายกล้วยพ่อโกเฮ็ดนาแปดไร่ปีนี้โอ้บ่แม่นสิบ
เฮ็ดนา
แต่ของเจ้าของก็สิบสิบสามสิบสามสิบเจ็ดไร่
นา ติ
แม่นพ่อโกเฮ็ดนาสิบเจ็ดไร่ปีนี้แต่เบิ่งมันสิได้ข้าวหลายปานใด
<chuckles>
แต่อันเฮ็ดปีกายบ่ทันขายจักถุงอยู่
นา นาดอนกลางนี่ก็นั่นบ่
นาดอนกลางก็แม่นพี่อ้ายมันเฮ็ด
พ่อ พ่อโก้เฮ็ด
เออ
อืม
สี่ไร่แต่ว่าอีกทุ่งหนึ่งอยู่นี่ไร่กว่านี่ให้น้องสาวเฮ็ด
น้าปีกเฮ็ด
แม่นเพิ่นมาดำแล้วเมื่อวานนี่เพิ่นซื้อกามาดำคันสิให้พ่อโกเฮ็ดมันก็หลายโพดเลาสิรับบ่ไหวนะคนเดียวแล่นหลบตรงนั้นตรงนี้อยู่แต่วันนี้แหละเขาเขาเจ้าก็ว่าข้าวเลาขึ้นงามอยู่เดะปีนี้ก็ได้
ถึงบ้านเราแล้วครับ บ้านใจเกินร้อย กำแพงสูงสูงนี่ล่ะครับ โอ้ย นนท์บ่อยู่ บ่มีผู้อันนี้เลย รถผู้ใด รถเก๋ง
รถเด็กน้อยมันนอนนี่คืออาบน้ำ
ว่า
อืม
เอ้า ทำอะไร เฮ็ดอิหยัง
ไปห้อนเขาไปห้อนเขาเสียควายนี่ไปนั่งไปกวดเขา
ไปฮ้อนครับ <laughs>
ทำสะอาดก็ได้ทำหรอกได้มันมันจะใส่สุภาพกันที่รถ
มาแต่สวน มาแต่สวนหน่อไม้แหม ไปเอาหน่อไม้ติล่ะ
เอาก็เอาตัว
ยายแหมไปเอาครับพี่น้องสิญาติเอาก่อนดิ
ไปบ่รู้เห็นแต่เงา
เอา ไอ้ยังมาบอกทางบนตัวนี้ล่ะมันหัวเปียกหัวนี่แล้วเว้ากันเจ้าเนี่ยแล้วถ้าสร้างเสียไทยแล้วมันหนีย้ายเขามามันหัวว่าไง
อืม สกลนครฝนตก
ถามไงเอามาตะคุณมาแต่ทางคุณนี่จะไปห้องเขาเอาอันนี้
โอ้ย อาธนากรบ่ทันได้ลุกได้ยอเลย คุณยายคือมันแท้ โอเคครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ เดี๋ยวบอยขอปิดไลฟ์ก่อน นอนถ่าอาธนากรก่อน เพิ่นว่าสามโมงว่าซั่นอืมคนสวยของบ้าน บ่สวยจั่งใดเลาชื่อยายสวย ยายผมสวยที่สุดแล้ว เพราะว่าเลาชื่อยายสวย ผู้ใดก็ต้องเอิ้นว่ายายสวย <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ เดี๋ยวบอยปิดไลฟ์ไปก่อน นอนจะงีบก่อนนะครับ มื้อแลงมีงานอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เอ บี นะฮะ บอยแอนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ไปด้วยกัน เดี๋ยวตอนแรกบอยสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกครับ ไปละ สวัสดีครับ